ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
สวัสดีครับผมจอร์จชาวไร่ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำระเบิด ยิงไปสู่ ทะเลโดยใช้แรงดันน้ำเพื่อการเสียเวลาเราก็จะสอนวิธีการทำก่อนอันดับแรกมีท่อ PVC มีปั๊ม ทำมาจากสูบจักรยานของตาคิด มีขวดน้ำอัดลมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับท่าน แล้วก็กาวหนึ่งกระป๋องไว้ดม ที่ส่วนประกอบมันที่จะใช้เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะการใช้ ท่อ PVC ผสม cable tie ยางโอลิงและก็สปริงที่หาได้จากท้องตลาดทั่วๆไปหรือตาม ที่เราไปขโมยมา
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
นี่มึงด่าใคร กูด่ามึงนั่นแหละ ดี กูนึกว่ามึงด่าใคร
ทีนี้เราจะยิงให้ดูเลยว่ามันจะทำงานยังไงนะครับตอนแรกเดี๋ยวให้พี่สมพรผสมน้ำเรื่องนะครับให้เรื่องผสมน้ำก่อนนะครับ เราก็เทน้ำไปประมาณเศษ1/3ของกระบอกฉีด มืออย่าสั่นนะครับเนื่องจากเรา หิวเบียร์ ที่เราก็ประจุ ลูกกระสุนลงไป อย่าให้น้ำหกนะครับเดี๋ยวจะหมด จากนั้นเราก็ประกอบ จากนั้นเราก็ประกอบมันเข้าไปในลำเพลิง เสร็จแล้วเราก็รัดมันให้อยู่แล้วก็ทำการ อัดฉีดเข้าไป ว้าวแล้วครับอันดับแรก เดี๋ยวดูครั้งที่สอง ลองครั้งที่3นี่เอาจริงแล้วนะ กูเอาจริงมา3รอบแล้ว ผลงานของผม จบ ไม่เข้าวะ อุ้ย
อันนี้เหยียบเลยนะ ยกเลยไหมนะ ไม่แรงเลยมันจับไม่อยู่